พี่คะ หนูขอเงินกินข้าวหน่อยค่ะ
มือตีนก็อยู่ครบทำไมไม่รู้จักไปหาการหางานทำอ่ะ มาเที่ยวแบมือขอเงินคนอื่นอยู่ได้ทุเรศ
หนูไม่มีตังค์อ่ะ หนูหิวข้าวอ่ะ
ไม่มีตังก็ไปหางานทำสิ นี่ถ้าน้องเป็นคนพิการไม่มีมือมีตีนเนี่ยพี่ก็จะให้อยู่หรอกแต่นี่อะไรมือตีนก็อยู่ครบ นี่ถ้ามีคนมาแบมือขอพี่ทั้งวันเนี่ยพี่ก็คงไม่ต้องให้ทั้งวันหรอกฮะ เงินน่ะมันหายากรู้ไหม ไม่มีไม่ให้ไปเลยไปไหนก็ไปเลยไป
พี่คะ ขอเงินกินข้าวหน่อยค่ะ
มือเท้าน้องก็อยู่ครบอ่ะ ทำไมน้องไม่ไปหางานทำล่ะ
หนูไม่มีงานทำค่ะ หนูไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ
อยากได้เงินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เงินสามร้อยนะ พี่จะให้น้อง แต่มีข้อแม้ น้องต้องไปเก็บขวดมาให้พี่ก่อนสามสิบขวด ถ้าน้องเก็บขวดได้ครบสามสิบขวด พี่จะให้เงินสามร้อยนี้ ตกลงไหม
ตกลงค่ะ
พี่นั่งรอนี่นะ
โอเคค่ะ พี่คะ หนูเก็บขวดได้ครบสามสิบขวดแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่
เหนื่อยไหม
เหนื่อย เหนื่อยมากเลยค่ะ
อ่ะกินน้ำก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเงินสามร้อยบาทตามสัญญา
ขอบคุณค่ะ
เป็นไง ภูมิใจไหม กับเงินที่หามาได้ด้วยตัวเองอ่ะ
ภูมิใจค่ะ
จำไว้นะน้อง ของฟรีไม่มีในโลก ถ้าน้องอยากได้เงิน น้องต้องทำงานแลกเงิน น้องต้องรู้จักพึ่งพาตัวเอง น้องไม่มีงานทำน้องก็สามารถหาเงินเองได้ น้องแค่เดินเก็บขวดไปขาย แค่นี้น้องก็มีเงินกินเงินใช้แล้ว ดีกว่าเดินแบมือขอคนอื่นอยู่แบบนี้ โลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้สวยงาม โลกแห่งความเป็นจริงมันโหดร้าย ไม่มีใครเขาช่วยน้องได้ตลอดเวลาหรอก ถ้าน้องยังไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเอง น้องคิดว่าน้องจะต้องเดินแบมือขอเงินคนอื่นแบบนี้อีกนานแค่ไหน ถ้าน้องเจอคนใจดีเขาก็ให้ ถ้าเจอคนใจร้ายเขาก็ด่าเขาก็ว่าเอา
หนูเข้าใจแล้วค่ะพี่
น้องเอาขวดนี้ไปขายนะ น้องจะได้มีเงินกินข้าว
ได้ค่ะพี่ ต่อไปเนี่ย หนูจะไม่เดินแบมือขอเงินใครแบบนี้อีกแล้วค่ะ หนูจะเดินหาขวดไปขาย ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ช่วยสอนหนู
จำไว้นะน้อง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สู้ๆนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ หนูไปขายขวดก่อนนะคะ
จงพึ่งพาตัวเอง จงเป็นแสงสว่างนำพาตัวเอง อย่าหวังพึ่งสิ่งภายนอก ทุกคนต้องต่อสู้และฟันฝ่าอุปสรรคแห่งวิถีชีวิตของตนด้วยตนเอง เพราะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
หนูนะ หนูนะ แกดูอะไรนี่
อะไรอ่ะ
นี่พี่แมนนอกใจฉันอีกแล้วเหรอ
แก ฉันว่าแกหย่ามันเถอะ
ไม่อะ ฉันรักพี่แมนอะ ฉันสงสารลูกฉันด้วย
หนูนา แต่แกจะปิดหูปิดตา ปล่อยให้มันนอกใจแกแบบนี้เหรอ
ตายฉันทำยังไงอะ ถ้าพี่แมนเขาเบื่อ เขาคงกลับมาหาฉันเองเลย
ฉันเบื่อจริงๆเลยมีเพื่อนโง่ๆแบบแกเนี่ย ถ้าเป็นผัวฉันนะ ฉันมันตายคาตีนฉันไปละ
พี่แมน นี่พี่ไปเอาไก่ส้มมาเหรอ
ใช่ แล้วนี่รู้ได้ไง นี่หนูนาแอบตามพี่ไป
ให้ลูกปลามันเห็น พี่จะเอาให้คนอื่นเห็นทำไมอ่ะ พี่ไม่อายแต่ฉันอายนะ
แล้วใครมันจะไปรู้อะ ว่าจะมีคนมาเห็นนะ
แล้วนี่พี่จะเอายังไงต่อ
นี่หนูนา พี่รู้หัวใจตัวเองดี พี่รู้ว่าพี่รัก พี่ขอโทษนะหนู หนูนาเซ็นใบหย่าให้พี่เถอะ
แล้วลูกของเราอะ ลูกที่พี่ทำให้มันเกิดอะ พี่จะทิ้งมันไปเนี่ยนะ ทำก็ทำด้วยกัน อยู่ๆพี่จะมาทิ้งฉันให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
พี่สัญญา ว่าพี่จะไม่ปล่อยให้ลูกขาดพ่อเด็ดขาด พี่จะกลับมาหาลูกบ่อยๆหนูนาเห็นใจพี่เถอะนะ พี่รักเขาจริง
เฮ้
หนูนา นี่แกจะหย่ากับแมนจริงๆใช่ไหม แล้วแกจะฟ้องมันหรือเปล่าอ่ะ
ฉันไม่ฟ้องพี่แมนหรอก ฟ้องไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก ฉันกลัวว่า พี่แมนเขาจะมองฉันไม่ดีอะ
ไม่เป็นไรนะแก
หนูนา หนูนา
พี่แมน นี่พี่กลับมาหาฉันเหรอจ๊ะ
เปล่าอ่ะพี่มาหาลูกอ่ะแล้วลูกล่ะ
ลูกนอนหลับอยู่อะจ๊ะพี่ พี่แมนจ๊ะ พี่รู้ไหมว่า หนูคิดถึงพี่ทุกวันเลยนะ
พี่ก็คิดถึงนาเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ก็หลายวันแล้วอ่ะ พี่ยังไม่ได้ปลดปล่อยเลย
พี่จะทำอะไรอ่ะ อืม ลูกปลา ทำไมเดินควงแขนพี่แมนมาแบบนี้ อะไร ศาลฟ้องฉัน คนที่ฟ้องร้องคือ
พี่ ค่าจ้างฉันอะ
อ่ะเงินแก
ขอบใจจ้ะ ถ้ามีงานแบบนี้อีกเนี่ย เรียกฉันได้เลยนะ
ได้เงินแล้วก็ใส่หัวไปได้ละ สุดท้ายใบทะเบียนสมรสก็เป็นของฉัน
พี่รักลูกปลามากเลยนะ
แล้ว พวกแกนี่มันยิ่งกว่าสัตว์อีกนะ จิตใจของพวกแกทำด้วยอะไรคะ พวกแกยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
แกอยากด่าอะไรแกก็ด่าไปเลยนะ เพราะตอนเนี้ย แกเป็นได้แค่เมียน้อยของพี่แมน แล้วแกก็แอบไปยุ่งกับพี่แมน ซึ่งตอนเนี้ย พี่แมนเขาเป็นสามีของฉันที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ไอ้แมน มึงทำกับกู กูไม่ว่าอะไรมึงเลยนะ แต่สิ่งที่มึงทำลงไปเนี่ย มันกระทบต่อลูกของมึงด้วย ลูกที่มึงทำให้มันเกิดมา มึงไม่ดูแลมัน มึงไม่เลี้ยงดูมัน กูไม่ว่าอะไรเลยสักคำ แต่ดูสิ่งที่มึงทำดิ มึงรวมหัวกับไอ้ชั่วนี่เพื่อฟ้องร้องฉัน มึงทำแบบนี้กับกูได้ไงวะ มึงทำกับกูแบบนี้ได้ไงฮะบอกมาดิ
โอ๊ย มึงจะมาหาคำตอบอะไรกับคนอย่างกูวะ ถ้าจะโทษ ก็โทษความโง่ของมึงนั่นแหละ
สมน้ำหน้า หลงผัวจะไม่ลืมหูลืมตา สุดท้ายก็เสียทั้งผัวเสียทั้งทรัพย์สิน
เออ กูโง่เองแหละ นับจากนี้เป็นต้นไป ขอให้เวรกรรมตามสนองพวกมึง ไม่ว่าพวกมึงจะหนีเป็นนรกขุมไหน ก็หนีเวรกรรมไม่พ้นหรอก โอ๊ย เสร็จสักที
บ้านดีกว่าเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
คุณ ช่วยผมด้วย มารับฉันหน่อย ฉันทำอะไรลงไปวะเนี่ย ฉันจะรับผิดชอบเองนะ
เช้าแล้วเหรอวะเนี่ย เฮ้ย แหวนใครอ่ะ ไม่อยู่กับฉันได้ไงเนี่ย เอ้า อุ้ย แหวนสวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะโอ้
คุณผู้หญิงครับ
เออ เรียกฉันเหรอคะ
ใช่ครับ ใครที่มีแหวนวงนี้คือคุณผู้หญิงของคุณไทยครับ คุณไทยผมมารับกลับบ้านครับ
ได้ พาฉันไปสิ
เชิญทางนี้ครับ
ลูกปลา แกเป็นไงบ้างอะสบายดีหรือเปล่า ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยอะ
นี่เรารู้จักกันด้วยเหรอ ตอนเนี้ย ฉันเป็นถึงคุณผู้หญิงของคุณไทย จะพูดจะจาอะไรระวังคำพูดด้วยนะ เรามันคนละระดับ
ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยเป็นคุณผู้หญิงของคุณไทย แต่เธออย่าลืมสิ ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นเพื่อน
เธอกล้าดียังไง ถึงกล้ามาเทียบฉันกับคุณผู้หญิง เธอก็แค่พนักงานคนหนึ่ง อยู่ห่างจากคุณผู้หญิงไว้ ถ้าเธอไม่อยากตกงาน
เนี่ยลูกปลา ทำไมเธอได้ดีแล้วลืมตัวขนาดนี้เนี่ยคะ เธออย่าลืมสิ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เธอลำบาก ก็มีแต่ฉันไม่ใช่เหรอที่คอยช่วยเหลือเธอ เราเคยสัญญากันไว้ไง ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
นะ แกจะพูดอะไรอ่ะระวังปากด้วยดิ ตอนนี้เขาเป็นถึงคุณผู้หญิงของคนไทยนะ เราอ่ะ คนละระดับกับเขา แกอะระวังตกงานล่ะ ใช่ไหมคะคุณปา คุณผู้หญิง ค่ะ คุณผู้หญิง
ตอนเนี้ยฉันมีอำนาจแล้วก็ใหญ่ที่สุดในบริษัทนี้แล้ว ฉันขอไล่แกออก
ไล่ฉันออก ข้อหาอะไรอ่ะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะลูกปลา เธอก็รู้นี่ ว่าฉันต้องทำงานหนักเพื่อเอาเงินไปรักษาแม่ฉัน ถ้าเธอไล่ฉันออกแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาแม่ฉันล่ะ
นั่นมันก็เรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉัน อ้อ แต่ว่าถ้าเธออยากอยู่บริษัทนี้ต่อกันนะ เธอก็ทำความสะอาดสิ ทำความสะอาดห้องน้ำตั้งแต่ชั้นล่างยันชั้นบน ถ้าเธอทำสะอาด ฉันอาจพิจารณาให้เธอเป็นแม่บ้านของบริษัทนี้ต่อก็ได้นะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะลูกปลา
ทำไม เธอไม่พอใจเหรอ ถ้าไม่พอใจก็ออก เชิญ
เอ้าไอ้ฟ้า ทำไมคุณไม่อยู่บ้านอ่ะมาทำอะไรที่เนี่ย
ฉันอยากออกไปทำงานนะคะคุณ ฉันอยากมาแบ่งเบาภาระคุณ คุณจะได้รู้ว่าฉันก็คู่ควรเป็นภรรยาของคุณเหมือนกัน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ทำไม ผมคุ้นหน้าคุณจัง
ไทยคะ คุณไม่คุ้นหรอกค่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาเพิ่งมาฝึกงานเอง คุณไม่เคยเจอหรอก คืนแกอยู่ที่นี่ต่อ แผนได้แตกแน่ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ แกไม่ต้องมาทำงานแล้วฉันไล่แกออก ไปสิ
ไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ
นี่เบอร์ของคุณใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ เบอร์ฉันเอง
คืนนั้นเนี่ย ก่อนที่ผมจะให้แหวนคุณ ผมได้เอาโทรศัพท์ของคุณโทรหาเบอร์ของผม ผมขอดูโทรศัพท์ของคุณหน่อย
ไทยคะ ฉันว่าเดี๋ยวเราค่อยกลับไปคุยกันที่บ้านนะคะ ไปกันเถอะ
ผมบอกว่าเอาโทรศัพท์ของคุณออกมา ลูกปลา นี่คุณกล้าโกหกผมเหรอ ม่อน จับมันไปขังไว้ มันต้องโดนลงโทษ ที่บังอาจมาโกหกฉัน
หนูนา หนูนา ฉันขอโทษ แกให้อภัยฉันนะ ไหนแกว่าเราเป็นเพื่อนรักกันไง หนูนา ช่วยฉันนะ หนูนา
ต่อไปนี้เนี่ย คุณไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาทำร้ายคุณอีกนะ ผมขอโทษเหตุการณ์คืนนั้นด้วย เดี๋ยวผมจะรับผิดชอบคุณทุกอย่าง
ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรฉันหรอกค่ะ แต่ถ้าคุณอยากช่วยเหลือฉันจริงๆเนี่ย คุณให้เงินฉันก้อนหนึ่ง ฉันจะเอาเงินไปเป็นค่ารักษาพยาบาลให้แม่ฉันนะคะ
แม่คุณป่วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ผมพอจะรู้จักหมอเก่งๆอยู่ เดี๋ยวผมจะพาแม่คุณไปรักษาเอง นาย ฝากไปบอกพนักงานที่บริษัทด้วย ว่าต่อไปนี้นะ คุณหนูนาคือผู้หญิงของผม ผมจะมอบอำนาจ ให้เธอเป็นคนดูแลทั้งหมด
ได้ค่ะคุณไทย
งั้นวันนี้นะคุณไม่ต้องทำงานแล้วนะ กลับบ้านเถอะ
แม่คะ
เมียลูก คุณคะ ฉันขอคุยกับลูกแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
เมีย นี่หนูมาอยู่ที่นี่ได้ไงคะ
หนูคิดถึงแม่ค่ะ
แม่ก็คิดถึงหนูเหมือนกันนะ ไหนมากอดหน่อยสิ
โอ๊ย
เป็นอะไรลูก
หนูเจ็บแผล
เจ็บแผล แผลที่ไหนอะ เฮ้ย นี่พ่อลูกทำร้ายร่างกายหนูเหรอคะ
พ่อเอาแม่ใหม่มาที่บ้าน
แม่ใหม่ทำร้ายร่างกายหนูใช่ไหมคะ
นี่เดี๋ยวนะ คุยเสร็จยังไงนานแล้วนะ
คุณคะ ฉันขอคุยกับลูกอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
แต่งานเนี้ยมันใกล้จะเริ่มแล้วนะคุณ
คุณคะ ฉันรู้ค่ะ แต่ว่าลูกของฉันโดนทำร้าย คุณช่วยโทรแจ้งความหน่อยได้ไหมคะ
นี่ ลูกของคุณ ไม่ใช่ลูกผม จะโดนใครทำร้ายมาแล้วเกี่ยวอะไรกับผม แล้วอีกอย่างนะ ผมไม่อยากให้ใครผ่านมาเห็น ว่าคุณมีลูกจนๆแบบนี้
นี่ทำไมคุณพูดกับฉันแบบนี้คะไทย
ไม่เป็นไรค่ะแม่ ต่อไปหนูจะไม่มาหาแม่แล้วค่ะ
ไทย ตอนที่เราคบกันแรกๆ ฉันก็บอกคุณอยู่นะคะ ว่าฉันมีลูกติด คุณบอกว่าคุณรับได้ ฉันก็เลยยอมแต่งงานกับคุณ แต่พอมาตอนนี้ คุณมาพูดกับฉันแบบนี้เนี่ยนะคะ
นั่นมันเมื่อก่อน ไม่ใช่ตอนนี้ และผมให้คุณเลือก ว่าคุณจะเลือกลูกของคุณ หรือจะเลือกผม
ฉันเลือกลูกของฉัน ฉันหลงผิด คิดว่าคุณเป็นคนดีมาตลอด แต่ที่ไหนได้ ผู้ชายมันก็เลวเหมือนกันหมดทั้งนั้นแหละ เมย่าลูก เดี๋ยวแม่จะพาหนูไปอยู่กับแม่เองนะคะ
นี่ แค่อนุญาตให้คุณพาลูกไปอยู่กับผม
แล้วใครบอกว่าฉันจะพาลูกไปอยู่กับคุณล่ะคะ ในเมื่อคุณรับฉันกับลูกไม่ได้ ฉันก็ไม่จำเป็นต้องอยู่กับคุณอีกต่อไป แค่ลูกฉันคนเดียวเนี่ย ฉันเลี้ยงเองได้ค่ะ ปาลูก
เออ เก่งให้สุดแล้วกัน
ไปลูก
หนูนา นี่คุณมาทำไมเนี่ย แล้วนี่ เก็บของลูกทำไม จะพาลูกไปไหน
ฉันจะพาลูกไปอยู่ด้วย
ผมไม่ให้ไป
นี่ก็ลูกฉัน ทำไมฉันจะพาไปอยู่ด้วยไม่ได้ล่ะ
นี่คุณพูดไม่รู้เรื่องเลย ผมไม่ยอมให้คุณเอาลูกไปไหนทั้งนั้น
แล้วคุณจะเก็บลูกไว้ทำไม ในเมื่อคุณยังไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกให้ดีได้เลย แถมคุณยังให้เมียใหม่คุณเนี่ยทำร้ายร่างกายลูกของฉันอีก
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยนะใครทำร้ายร่างกายลูก
แล้วนี่อะไร
แล้วคุณจะมาสนใจอะไรตอนนี้ ในเมื่อตอนนั้นเนี่ยคุณเป็นคนทิ้งผมกับลูกไปเองนะ
นี่คุณลืมไปแล้วเหรอ คุณเป็นคนไล่ฉันออกจากบ้านเอง นี่พี่แมน นี่ นี่พี่เมากลับมาบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ
เออดีวะ แล้วมึงจะทำไมวะฮะ
วันๆพี่เอาแต่ดื่มเหล้าเมากลับมาบ้านทุกวันเลยงานการไม่เคยคิดจะทำหรือไงพี่แมน นี่พี่ทิ้งภาระให้ฉันทำอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
ถ้ามึงไม่พอใจเนี่ยมึงก็เลิกกับกูไปซะ มึงก็ไสหัวจากบ้านกูไปเลย
เออ ฉันไปก็ได้ แต่ฉันจะเอาลูกไปด้วย
กูไม่ให้ ถ้ามึงอยากไปเนี่ยมึงก็ไปแต่ตัวดิวะ
ได้ แต่ถ้าพี่ดูแลลูกไม่ดีแล้วก็ ฉันจะกลับมาเอาลูกไปอยู่ด้วย
เออ ไปเลย
ถ้าคุณไม่ยอมให้ลูกไปอยู่กับฉันดีๆแล้วก็ ฉันจะไปแจ้งความ ข้อหาทำร้ายร่างกายลูกฉัน และฉันก็จะไปฟ้องศาล เพราะสิทธิการดูแลบุตร ยังไงก็เป็นสิทธิ์ของแม่ และถ้าฉันไปฟ้องศาลจริงๆแล้วก็ ยังไงฉันก็ชนะ ไปลูก
โอ้ย ลูกป่ามึงกล้าดีไงมาทำร้ายร่างกายลูกกูฮะ
พี่แมน
มึงไปเลยนะ
พี่แมน
ไป
อ้าวไปก็ได้
ไป